เป็นปิดตาในตำนานอีกหนึ่งองค์นะครับที่หาชมค่อนข้างได้ยาก องค์นี้เป็นปิดตาของหลวงพ่อเปียวัดค้างคาวนะเกจิยุคเก่าของสายนนทบุรี ในอดีตเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นพระปิดตาที่หายากแล้วนะ เขาบอกว่าท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูงนะยุคของพระเครื่องของท่านเนี่ยจะสร้างอยู่ยุคเดียวกับหลวงปู่กิ่น วัดสะพานสูงนะ ซึ่งเป็นพระที่สร้าง มีมากมายหลากหลายพิมพ์นะครับโดยเฉพาะเป็นพระเนื้อคุกรักเป็นพระเนื้อผงจุ่มรักนะครับอย่างองค์นี้นะครับ เวลาที่เราสังเกตพระ ของวัดค้างคาว ของหลวงปู่เปียนะครับข้อสังเกตรักนะครับจะมีความแห้งแห้งระดับเดียวกับหลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงเลยนะรักมีความแห้งนะครับพิมพ์เนี่ยจะมีมากมายหลากหลายพิมพ์นะครับก็ที่สำคัญก็ไปศึกษาในเรื่องของพิมพ์ด้วยนะพระของหลวงพ่อเปียเนี่ยจะมีหลายพิมพ์ความคมความสวยนะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะที่สำคัญคือความแห้งความเก่าอันนี้สำคัญมากๆเลยนะพระหลวงพ่อเปียนะเป็นพระที่สร้างด้วยเนื้อผงคุกรักบ้างนะครับเนื้อผงจุ่มรักบ้างนะอย่างองค์นี้เป็นเนื้อผงจุ่มรักนะครับเมื่อจุ่มรักเนี่ย เมื่อเวลาผ่านการเวลานานๆเนี่ยรักก็จะมีการแตกการปรินะครับและส่วนใหญ่พระในยุคนั้นเนี่ยการสร้างเนี่ยมักจะมีร่องรอยของการเสียบไม้นะครับเช่นเอาไว้ผึ่งพระให้แห้งบ้างนะครับเอาไว้จุ่มรักนะครับให้ ให้แห้งบ้างเนาะเพราะต้องตั้งเสียบอาจจะเสียบไว้กับดินเหนียวอาจจะเสียบไว้กับต้นกล้วยนะเพื่อรอให้พระแห้งใครมีแบบนี้ ก็ส่งมา มีราคาเดี๋ยวจัดให้ส่งรูปได้ทางใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าทางบ้านเขียวได้เลย